ฝนตกแล้วมีรายงานฝนบ่
บ่ทันได้มีอยู่ ให้คนตากข้าวแห้งเบิดก่อนจั่งตก มันลำบาก
ปลาได้หลายปานใดบุ
เด้ ปลาอยู่ไสอยู่นี่
ปลาอยู่
โอ้ บ่ทันได้รู้จักอยู่ ทันได้คุยกันอยู่ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชม แม่เพ็งลาวเฮ็ดหน่อไม้ครับพี่น้องครับ พวกนี้ครับ อุ้ย จะมันหลายให้พี่น้องครับ พวกนี้ครับ ไต่มันจะหน่วย อันถุงใหญ่ๆ พี่น้องครับ ถุงละโลกว่าละพี่น้องครับ พี่น้องทางยูทูบก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับพี่น้องครับ หน่อไม้สั่งได้พี่น้องครับ ผมสิส่งไปตามที่อยู่พี่น้องนะครับ ทางยูทูบพี่น้องครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างเลยพี่น้องครับ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ชัยภูมิพี่น้องครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ชัยภูมิ อยู่บ้านส้มกบเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ สั่งได้พี่น้องครับ หน่อไม้ มาซิมเบิ่งครับ ทางพี่สิแซ่บบ่ บ่มีเน่าบ่มีหยังพี่น้องครับ รับประกันเลยครับ หวาน เอาไปซุปไปแกงไปต้มไปหมกก็แซ่บ แม่น้อยแม่เพ็ง เฮ็ดหยังแน่ก็แซ่บๆ
เฮ็ดต้มเก้า เฮ็ดหยังได้ พวกผักใส่วุ้นเส้น ใส่หมู ใส่หยังได้เบิดนั่นล่ะ
นะครับ แม่เพ็งเราว่าเฮ็ดต้มเก้าใส่ผัดวุ้นเส้น แกงอ่อม ได้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้องครับ
หยังหมกใส่หมูใส่หยังก็มีแต่แนวแซ่บๆ เพราะว่าหน่อไม้มันหน่องาม
หน่อไม้หน่องามหน่อใหญ่มันเถาะ อ๋อ โถ เราได้บักหลายเลยครับ ปีนี้ครับ พวกนี้ครับ พุ่นนะ เต็มเลยพี่น้องครับ หน่อไม้ นี่ครับ การเกษตรบ้านเฮาพี่น้องครับ หาอยู่หากิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตามภาษาบ้านเฮาพี่น้องครับ หาหน่อไม้ พอได้เป็นรายได้เสริม ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปโรงเรียนพี่น้องครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ส่ำนี้ล่ะบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ หาอยู่หากิน ตามไปมื้อต่อมื้อล่ะพี่น้องครับ ความหวังเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกผักสวนครัว ปลูกอ้อย ปลูกมันล่ะพี่น้องครับ ความหวังชาวนาเฮาพี่น้องครับ ส่วนสิได้แต่ละเม็ดแต่ละบาทมาก็ใส่แรงใส่หยังออกมา หน้าสู่ฟ้าหลังสู่ดินพี่น้องครับ หน้าสู่ดินหลังสู่ฟ้าพี่น้องครับ มานะครับ โอ้ย จะแม่นงามหลายพี่น้องครับ หน่อไม้ถุงใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับ แม่เพ็งเรากำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่พี่น้องครับ แม่เราเฮ็ดหยังกินน่ะ
ผัดหน่อไม้
ผัดหน่อไม้
ผัดอันกะเพรา
เต้ เนี่ย กะเพราเนื้อมันเถาะ นี่ครับ บรรยากาศครับ เราเฮ็ดดีหลายครับ ของครัวลาวครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ จั่งซี้แหละพี่น้องครับ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮา นี่ครับ ทำให้เกิดเป็นหน่อไม้ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรบ้านส้มกบด้วยนะครับ เด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ กำลังงามผักไห่เนาะ หน่อไม้เนาะ แต่ถุงใหญ่ๆ พี่น้องครับ แต่อ่อนซ้อนหลาย
เฮ็ดกินถุงเดียวก็บ่เบิดดอกหน่อไม้
เก็บ
เอาไปใส่